ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
พานแขวน ทางเดินครับสะพานลิง เดินเครื่องจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งครับ สภาพก็แข็งแรงมั่นคงปลอดภัยดี นี่ครับทางเดินไป สะพานแขวนครับ ครับ กำลังเดินลงไปสะพานแขวนครับโยกเยกโยกเยกอยู่ครับ มาเที่ยวพักผ่อน เดินข้ามสะพานลิงหรือสะพานแขวนครับ กำลังเดินไปอยู่ครับเนี่ย ภาพอาจจะเคลื่อนไหวโยกเยกโยกเยกนิดหนึ่งก็เลย ดูอาจจะเวียนหัวนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เดินไปครับ ตอนอยู่ตรงกึ่งกลางสะพานแล้ว มองไปข้างล่างครับ วิวทิวทัศน์ด้านล่างครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งที่ตอนมาครั้งแรกขึ้นมาครั้งแรกครับ ดู มุมข้างล่างอีกด้านฝั่งหนึ่ง จุดในอาหารกวาง ครับ ครับ จุดในอาหารกวางนะเดินมาเลยครับถึงกึ่งกลางสะพานแล้ว เดินไปก็โยกเยกโยกเยกนิดหนึ่งครับภาพถ่ายอาจารย์เคลื่อนไหว โยกเยกโยกเยกครับ แข็งแรงมันคงปลอดภัยมากเลยครับดูที่เขามี safety มากมายเลย ครับ มียึด กับกิ่งไม้ลำต้นไม้
ผู้กล้าไปเลย
ไม่กลัวมันตกอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกมันแข็งแรงอยู่
มันเดินไปดิ
เดินมาแล้วตั้งแต่ตรงนั้นมานี่อ่ะ
ใช่เหรอ
มาแล้ว ไปเลยไปเลยลุยเดี่ยวเลย ความดันขึ้น
พิมมาถ่ายกับแม่หน่อยเนาะ
ไม่
นี่ เอาไว้นิด